ครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับอยู่ที่สวนนะครับอยู่ที่บ้านลำพานตำบลวัดตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้ก็จากโครงการว่าจะทำ คลองไส้ไก่ยางพารานะครับตอนนี้ก็ ต้องเปลี่ยนก่อนนะครับเพราะยางพาราช่วงนี้ มันกรีดออกน้อยนะครับแล้วก็ต้องใช้งบประมาณเยอะอยู่นะครับต้องซื้อผ้าดิบ แล้วก็ซื้อน้ำยางอีก ก็เลย ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นผ้าก่อน ผ้ายางนี่นะ ตัวนี้ 30-40 เมตรนะ หนึ่งม้วนนะครับที่เหลือจากทำบ่อ ไอ้นี่ สระว่ายน้ำแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นนี่แหละ เขียดอึ่งมาทำวางไข่นะครับแล้วก็ เหลือจากทำบ่อ ตรงนู้นนะครับ ตัวนั้นทำไป4 คูณ 4ตัวนี้ก็4 คูณ 4ใช้ไปแล้ว2ชิ้นชิ้นสุดท้ายมาใส่นี่แล้วกัน นะครับ ลองก่อนก็จะได้บ่อเพิ่มอีกนะครับ นี่นะ ทิ้งออก นี่ใจ30 เมตรแล้วนะ ม้วนหนึ่งแต่ใช้ไปแล้วนะครับ8 เมตรนะครับ บ่อตรงนี้อีกบ่อหนึ่งครับ แต่เหลือนี้แต่นี่ต้องทำ ขุดคันกั้นอีกทีหนึ่งกั้นน้ำนะครับ ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะ เดี๋ยวนี้วัดนี่กัน ว่าผ้าม้วนหนึ่งถึงนี่นะครับ น่าจะ30 เมตรถึง40 เมตรนะ แต่นี่เหลือไม่ถึงแล้วนะครับ บวกไปอีก8ก็ไม่สุดอยู่ดี นะครับ ตรงนี้กัน นี่วาง ตัวนี้เมตร50พอดีเลย นะครับลงล็อกกับไอ้นี่เลย กับผานดันรถไถนะครับตัวนี้ ช่างมันจะตัวนี้ต้องล่นเข้าไปอีกนะครับ สักเมตรหนึ่ง อีก50 เซนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเจาะมาขุดเป็น คันขึ้นก่อนนะครับ โอเคนี่นะครับ นี่นะฟ้ากำลังครึ้ม ฝนกำลังจะตกได้เก็บน้ำฝนได้ด้วยนะครับ น่าจะพอนะปีกแค่นี้ น่าจะพอ โอเคตอนนี้พับก่อนครับ ทำคันคูก่อนนะครับ โอเค หน้างานจริงนะครับ เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์นะครับก็จะมีบ่อเก็บน้ำนะครับ เผื่อให้เขียด กบอึ่ง อะไรมาวางไข่ได้นะครับ เข้าหน้าฝน เตรียมจอบกัน โอเคเดี๋ยวขุดคันตรงนี้ก่อนนะครับ สองมือนี่แหละ ขุดคันกั้นมานี่นะครับ โอเคขอดำเนินการขุดกันนะครับไม่สะดวกมือเดียวนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยว่ากันแล้วกัน จะได้มีบ่อ ลูกฮวกเพิ่มนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ขุดแล้วนะครับ ทำคันละ ก็ใช้จอบครับ ทุบคันดินให้แน่นนะครับทำเหมือนคันนา ระวังสุนัขมันจะมากัดพยางนะครับ อันตราย กัดพยางขาดเรียบร้อยเลยนะครับ ก็แยกพยางออกนะครับ ทำเดียวก็จะลำบากหน่อย เดี๋ยวก็ถอกไว้มุมหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ค่อยแยกออกนะครับ ให้ดูตอนเสร็จทีหาไม้ล็อก ผ้ายางอีกทีนะครับ ต้องล็อกไว้มุมหนึ่งก่อนจะได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวดึงอีกข้างหนึ่งจะได้ไม่หลุด ข้างยาก แยกก่อนให้ตีล็อกมุมนะครับ โอ้ไม่ติดน้ำครับ โอเคเดี๋ยวขอขึงแป๊บนึงครับไม่สะดวก โอเคครับ นี่ก็ตีตะปูนะครับหรือไม้ก็ได้ครับ เร็วก็ตะปูนะครับ2 ตะปู 3จิกลงนะครับ ลงบ่อขอบ พับเดี๋ยวเขาดินกบทีนะอันนี้เหลือใช่ไหมครับเผื่อยาวเลย ฝนก็กำลังตกพอดีนะครับนี่ บรรยากาศมาฝาก ที่อึ่งมีอึ่งร้องด้วย ได้ข่าวว่าฝนจะตกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวใส่ดินก็อาจจะมีดินร่วงไปบ้างนะฮะด้านพื้นไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยนั่น นี่ให้มีน้ำก่อนฝนตกมาใส่นะครับ ตอนนี้ก็ขาดไปอีก8 เมตรนะครับประมาณ30 เมตรนะ30 คูณ 4นะฮะ ก็เหลือกบดินนะครับ คร่าวๆทำต่อไม่ได้นะ ฝนตกนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยทำอีกทอดหนึ่ง นี่นะครับ คร่าวๆสวยก็ต้องเอาดินกบนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่สวย อย่างนี้ไปก่อน พอให้มีที่เก็บน้ำนะครับ โอเค ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ ก็เหลือเติมน้ำนะครับเดี๋ยวก็เปิดน้ำ ครับฝนเริ่มตกครับ นี่นะบ่อที่ทำไว้นะครับ แล้วก็เปิดน้ำบาดาลนะครับ จากแทงนะครับ เติมที่บ่อ นี่นะ ทำเสร็จก็ฝนตกพอดีก็ดีเลยครับ เติมน้ำจากแทงนะครับ ตอนมีแดดก็สูบใส่แทงไว้นะครับเวลานั้นก็เติม พอดีเลยตกใส่บ่อใหม่นะครับ เขียดทีนี้จะได้มาวางไข่นะครับ ที่สวนนะครับ อึ่งก็จะได้ร้องนะครับ นี่ครับน้ำ จากแทงนะครับ ใช้พลังงานโซล่านะครับโซลาร์เซลล์ บรรยากาศ บ้านสวน คุณก็เปิดเพลงฟังเบาๆอากาศเย็นๆ อยู่กับธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ตกบนภูเขานะครับ